สวัสดีครับทุกคนและสำหรับ Creature of Sonaria ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Flipli กันนะครับผมโอ้โห ต้องเรียกอย่างนี้เลยนะครับว่าเป็นน้องกบตัวเล็กน่ารักนะครับผม size mini ประมาณนี้เลยนะครับผมนะแต่เฮ้ยจริงๆไม่รู้มันใช่กบหรือเปล่านะครับมันอาจจะเป็นแมงกะพรุนหรือว่าเป็นปลาหมึกก็ได้นะครับแต่ผมขออนุญาตเรียกมันว่ากบกันละกันนะเฮ้ยกบก็ดูแปลกๆอีกนะครับผมมันอาจจะซ้ำกับเจ้ากุโรวะนะครับแต่ก็ขอเรียกมันว่าน้องเขียดกันละกันนะครับผมนะ <laughs> ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นตัวละคร aquatic นะครับผมกินพืช tier หนึ่งนั่นเองนะแล้วก็จะอยู่ใน Paradise Special ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ใครอยากจะได้เนี่ยรู้สึกว่าต้องทำ mission ของ Summer นะครับผมแล้วก็ไม่ยากเลยนะครับแค่โตไม่กี่ตัวเองมั้งแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องทำการ spin กาชาหรือว่าหมุนตู้นั่นเองนะครับทุกคนนะอยากได้ก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับแล้วก็ด้านของ stat ต่างๆนะครับทุกคนก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับผมนะเป็นประมาณนี้เลยนะอ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะน่าเล่นแล้วก็ดูน่ารักแค่ไหนกันเชียวนะครับทุกคนไปกันครับโอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็โอ้โหนี่นะครับผมนะน้องเขียดของเรานั่นเองโอ้โห ตัวเล็กน่ารักน่าชังเลยทีเดียวนะครับผมนะแต่ว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมหมุนอย่างนี้ด้วยเฮ้ยใจเย็นดูไปดูมาเนี่ยมันก็เหมือนกับแมวน้ำอยู่เหมือนกันนะครับผมที่มีลูกผสมของปลาหมึกนะครับแล้วก็ขาทำมาเยอะอย่างนี้วะเนี่ยแต่ว่านะครับถ้ามองดีๆนะครับมันก็เหมือนนั่นอยู่เหมือนกันนะเหมือนเห็บครับผมเหมือนเห็บจริงๆนะเนี่ยเห็บหมานะ <laughs> อันนี้คือไม่ได้เป็นการบูลลี่นะครับผมแต่ให้ดูดีไซน์ของมันนะครับผมนะแล้วก็เปรียบเทียบกับสิ่งมีชีวิตที่มันมีความคล้ายคลึงกันนั่นเองนะครับอย่าคิดมากนะอย่าด่าผมก็แล้วกันนะซึ่งก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็เป็น tier หนึ่งใช่ไหมกินพืชนะครับตัวในน้ำเล่นง่ายๆนะครับสบายๆนะก็อาจจะแบบมาเล่นแบบกินลมชมวิวใน map อะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งโอ้โหอะไรวะเนี่ยตอนนี้นะครับผมในเกมเหมือนกับมันจะมีอีเวนต์พิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นสนามประลองข้างบนตรงนี้เนี่ยใครที่มีความสามารถหรือใครที่อยากจะลองดูนะครับก็โอ้โห ประลองกันตรงนี้ได้เลยนะครับผมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยข้างบนมีเหมือนกับตัวภูเขาไฟใช่ไหมแล้วข้างล่างมีอะไรด้วยน่ะเฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยอ๋อนี่ตัวใหม่ใช่ป่ะทุกคนรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับผมหนึ่งตัวตรงนี้ตัวใหญ่กว่าซอยดอนอีกอะแล้วก็ตรงนี้ขึ้นไปได้เปล่าวะขึ้นไม่ได้เว้ยเฮ้ยแล้วก็อ๋ออ๋อผมมองว่าเหมือนกับมันไปแบบดักอะดักในน้ำใช่ไหมแล้วก็ใครสู้อยู่ข้างบนเนี่ยมันก็ดักลงมาเลยอะนะครับน่าจะเป็นประมาณนี้นะโอ้โหแย่ว่ะดูซิข้างบนเป็นยังไงขึ้นไปได้ไหมปุ๊บ โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรเนี่ยหมุนได้ด้วยเหรอทุกคนเฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยทุกคนเวลามันขึ้นมาบนบกนะครับผมมันก็จะหมุนประมาณนี้เลยเว้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยผมชอบทุกคนนี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ยเออน่ารักดีว่ะขึ้นมาดูสินี่ถ้าขึ้นมาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะหมุนเป็นเหมือนลูกมะพร้าวเลยเว้ยเฮ้ยอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมนะอ่ะไหนๆก็แล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูท่า Z กับท่า X กันหน่อยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงดูซิท่า Z อ่าท่า Z ก็จะหมุนประมาณนี้นะครับแล้วก็ท่า X อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็เสียงยังไงเสียงคำราม มีไหมดูสิ ฮะดังเวทอย่างนี้นะครับผมนะ อ่าเสียงมันนกนะครับผมอ่าก็เสียงน่ารักดีนะครับทุกคนนะ <laughs> เฮ้ยน่ารักว่ะเห็นแล้วชอบเลยผมตัวละครตัวนี้แล้วก็โอ้โหตรงนี้คือเหมือนมันมันดักเอาไว้อะทุกคนเห็นไหมผมว่ามันดักอะแล้วก็แบบโอ้โห ตัวโหดทั้งนั้นอะน่ากลัวมากเลยนะครับทุกคนถ้าอยู่ในเซิร์ฟเจออะไรแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงนะไม่ใช่นิดนึงหรอกอันตรายมากเลยครับผมดูดิแต่ละตัวนะครับผมแต่ก็ไม่แปลกนะเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับมีอีเวนต์ด้วยใช่ไหมเออน่ากลัวนะครับผมน่ากลัวแล้วก็ในส่วนของ skill ของเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับผมนะจะมีท่าคาบด้วยเนี่ยไม่ใช่ท่าคาบดิท่าอะไรวะเนี่ยท่า lunge อะน่าจะเป็นท่าคาบนะหรือเป็นท่ากัดศัตรูอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็จะมีท่าสองนะครับหรือว่าท่า Dazzling Flash นั่นเองนะครับผมนะลองดูซิแฟลชใส่เลยแวบโดนโห ไอ้อะไรวะนั่นน่ะกัดหางตัวเองเหรอนี่รู้สึกว่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่ทุกคนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเออกัดหางจริงด้วยเว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าเป็นตัวละครรายเดือนนะเปล่าเดี๋ยวผมลองดูดิแป๊บหนึ่งนะตัวละครรายเดือนไหม mission อ่ะนี่ทุกคนนี่คือวิธีการรับของเจ้าฟิลิปตัวนี้นะครับผมนะ Flipli เอ้ยไม่ใช่ดิ Flipli นะครับผมอ่าประมาณนี้ดูซิว่าภารกิจของมันต้องทำอะไรวะอันนี้เปล่าวะน่าจะตัวนี้นะอ๋อนี่ไงโอ้โห monthly special นะครับผมภารกิจโอ้โหแขกจะได้ก็สู้ๆนะครับผมภารกิจค่อนข้างจะยากนิดนึงแต่ว่ามันเป็นรายเดือนแหละเราต้องทำเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวดูซิตรงนี้เป็นยังไงแล้วก็โอ้โหตอนนี้นะครับผมก็โตมาเป็นขั้นที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วก็มีหนวดเพิ่มขึ้นมานั่นเองไหนลองขึ้นมาดูซิเป็นยังไง ถือดูซินี่โอ้โห โคตรเท่อะนะครับอย่างชอบเลยผมแต่ว่าถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับผมไอหลอดสถานะไอความชื้นของเราเนี่ยก็จะเพิ่มเอ้ยไม่ใช่ก็จะลดแบบนี้ด้วยนะครับต้องระมัดระวังให้ดีเลยนะแต่ก็ยังว่าเลยครับมันเป็นตัวในน้ำอ่ะนะมันก็ต้องอยู่ในน้ำนั่นเองเฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นไปดูซิขึ้นไปดูการแข่งขันดีกว่าโอ้โหชิบหายแล้วโบเดลกี่ตัววะเนี่ย เกินนะครับเวอร์วังอลังการชิบเป่งเลยเนี่ย มันคงจะแบบสู้กันแหละมั้งเนี่ยเหมือนกับว่าเราจะต้องสู้ตรงนี้นะครับแล้วก็เห็นไหมตัวในน้ำมันก็จะดักข้างล่างแบบนี้นั่นเองนะครับอันตรายไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหวแต่ก็นั่นแหละครับเพื่อความอยู่รอดนะครับใครแบบเก่งที่สุดนะครับผมใครมีอ่าเล่ห์เหลี่ยมนะครับใครมีความชำนาญที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับดูดิโอ้โหมีนี้ด้วยเว้ยเฮ้ยมีปราสาทด้วยอีกต่างหากนะครับแน่ไปดีกว่าผมขออนุญาตเป็นตัวอื่นดีกว่านะอ่าทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็ได้โตกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็โต หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะโอ้โห นี่แหละครับผมเมื่อโตเต็มที่แล้วนะครับผมมันก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับก็พูดตรงๆอ่ะอาจจะไม่แตกต่างอะไรจากเดิมมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็คือตัวมันใหญ่ขึ้นแล้วก็หนวดของมันนะครับผมก็จะยาวขึ้นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเป็นทางด้านของอะไรวะเนี่ยโอ้โห วงกลมนะครับจุดๆเรืองแสงแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าน่ารักดีนะอ่าแล้วก็ลองขึ้นดูซิอีกสักครั้งหนึ่งนี่เฮ้ยประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็โอ้โหอะไรนั่นน่ะข้างหน้านั่นน่ะกำลังสู้กันเลยเนี่ยไปดูการต่อสู้กันดีกว่าถ้างั้นก่อนจะปิด stream เฮ้ยก่อนจะจบคลิปวันนี้อ่าดูซิโอ้โหยับยับครับผมบอกเลยยับยับนี่มันสนาม arena ชัดๆนะครับทุกคนโอ้โหใครอยากจะลองเล่นตัวละครตัวนี้นะครับผมก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่ารักน่ารักนะครับบ้องแบลบ้องแบลเลยเนาะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็โอ้โหชิบหายแล้วโบยเรื่องกี่ตัววะเนี่ยอย่างเยอะเลยนะครับแต่ก็นะสู้ๆนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ